สาม เคล็ดไม่ลับมัดใจลูกค้าด้วยแอปมังกรฟ้า หนึ่ง ทำ Content หน้าร้านในแอปมังกรฟ้าของท่านให้น่าสนใจ มีสไตล์ มีเรื่องราว และที่สำคัญต้องมีแบรนด์ CI ที่เป็นตัวของท่านเอง หรือสไตล์ของท่านเอง เพื่อให้ลูกค้าจำแบรนด์ CI ของเราได้ และอยากติดตามหน้าร้านของเรา สอง เมื่อลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามา เป็นไปได้เราควรโทรหาลูกค้าทุกออเดอร์ และสุดท้ายสำหรับลูกค้าที่แนบสลิปเข้ามา ทางตัวแทนต้องรีบตรวจสอบสลิป และโทรหาลูกค้าและกด confirm ออเดอร์ลูกค้า อย่ารอช้าเด็ดขาด สาม ถ้าลูกค้าถูกรางวัล เราจะมีฟังก์ชันการโทรหาลูกค้า ต้องโทรแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกคน และบริการลูกค้าทุกคนให้เป็นคนพิเศษ เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าก็จะประทับใจในการบริการของคุณ และงวดหน้าเขาก็จะมาซื้อกับร้านคุณ ร้านเดิมแน่นอน มังกรฟ้าซื้อง่ายขายสะดวก ทุกที่ทุกเวลาครับ